สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Rama Square กับหน้าที่ของแนนกัญญาดาศรีธมูปถัมภ์นะคะเราเจอกันทุกวันพฤหัสและวันศุกร์กับแนนเนาะแน่นอนค่ะสดๆ1ชั่วโมงต่อจากนี้มีสาระดีๆในการดูแลสุขภาพที่จะช่วยให้คุณนั้นกินดีอยู่ดีชีวิตดีและมีจิตใจดีนั่นเองนะคะคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการเราสดๆได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น True Vision ช่อง 42 NBT Central ช่อง 11 ในระบบทีวีดิจิตอลและดร.ทีวี PSI ช่อง 272 นะคะวันนี้นี่ทั้งแนนเองแล้วก็น้องๆทีมงานมาแต่ละคนนี่เปียกมาล็อกมาแลกเลยคุณผู้ชมค่ะแน่นอนช่วงนี้เราได้รับอิทธิพลจากพายุนะคะแต่เมื่อเช้าฟังข่าวก็อ่อนกำลังลงแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องตามจังหวัดต่างๆขอให้ไม่มีน้ำท่วมขังก็แล้วกันเนาะมาค่ะเข้าสู่รายการเราวันพฤหัสแบบนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการพาทุกคนเข้าครัววันนี้เชฟจาดีจะพาเราไปปรุงเมนูมะระเห็ดหอมพูดถึงมะระค่ะใครๆก็ต้องนึกถึงความขมเนาะแต่วันนี้จะมีเคล็ดลับทำมะระยังไงไม่ให้ขมและเมนูนี้จะมีส่วนผสมอะไรบ้างนั้นไปติดตามกันเลยในช่วง Healthy Delicious ค่ะ
ช่วง Healthy Delicious.
สวัสดีค่ะ พบกับจาดีนะคะ ทุกวันพฤหัสบดีกับเมนูสุขภาพในช่วง Healthy Delicious ค่ะ วันนี้จาดีมากับเมนูมะระค่ะ เราจะทำมะระเห็ดหอมกันค่ะ ถ้าอยากรู้สูตรแล้วก็อัตราส่วนนะคะ แล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ มะระเห็ดหอม ส่วนผสม มะระจีนครึ่งลูก เห็ดหอมแห้ง 6 ดอก ผักกาดดองหั่นชิ้นพอคำ1ถ้วย รากผักชี กระเทียม และพริกไทยโขลกรวมกัน 1 ช้อนโต๊ะ เต้าเจี้ยว 2 ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่นครึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำผักกาดดองเศษ1/4ถ้วย น้ำมันมะกอก 2 ช้อนโต๊ะ ต้นหอมซอย น้ำเปล่า ขั้นตอนแรกเลยค่ะ เราก็จะมีตัวมะระเนี่ยแหละ แต่ว่ามะระเนี่ยค่ะ เขาจะมีวิธีการเลือกค่ะ เพราะมะระเนี่ยธรรมดาเขาก็จะขมอยู่แล้ว แต่ว่าขมมากหรือขมน้อยอยู่ที่วิธีการเลือกแล้วก็วิธีการทำด้วยค่ะ การเลือกเนี่ยเราห้ามเลือกเป็นมะระอ่อนเลยนะคะ เพราะว่าถ้ายิ่งมะระอ่อนเท่าไหร่อะค่ะ เขาจะยิ่งขมเลยอะค่ะ แล้วก็วันนี้เราใช้เป็นมะระจีน ตอนเลือกเนี่ยเขาจะมีช่องๆ เราเลือกที่ตาเขาห่างๆใหญ่ๆหน่อย เขาจะเป็นมะระที่แบบโตเต็มวัยแล้วที่เราจะเก็บเกี่ยวเอามาทานได้แล้ว แล้วก็มะระเนี่ยค่ะ ถ้าสมมุติว่าเขาสุกแล้วก็อ่อนไม่อ่อนเนี่ยดูได้จากสีข้างในด้วยนะ ลองหั่นดูข้างในกัน เราจะเลือกมะระที่ขาวๆนะคะ เราจะไม่เลือกที่แบบเขียวปีๆกัน เราจะไม่หั่นเป็นชิ้นที่เล็กมากนะคะ เพราะว่าถ้ายิ่งเล็กมากเนี่ยเขาจะขม หรือว่าถ้าใหญ่เกินไปเขาจะเคี่ยวนานมากกว่าจะเข้าที่อะค่ะ วันนี้เราไม่ได้ทำเป็นมะระยัดไส้หมูสับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องใหญ่มากได้ นี่ไงเดี๋ยวเราจะดูข้างในกัน นี่เลยข้างในค่ะเขาจะขาวฟูแล้วก็มีเม็ดแบบนี้ใช้ได้แล้ว หรืออีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าสมมติว่าเขาสุกมากๆเนี่ยข้างในเขาจะเป็นสีชมพู สีแดงเลยแบบนั้นคือ อันนั้นจะเป็นมะระที่เหมือนทานแล้วที่คนผู้ใหญ่ทานแล้วบอกว่ามะระหวาน อันนั้นแหละถูกแล้วหรือว่าแบบนี้ก็ได้ค่ะ เราจะหั่นครึ่ง แล้วก็คว้านตรงที่เป็นสีขาวๆแล้วก็ตรงเม็ดเขาออกกัน หรือว่าจะมีแบบอีกสูตรหนึ่งเหมือนกันนะของคนจีน อาม่าคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะ ชอบทำให้ทานเขาจะทานเม็ดมะระด้วยนะ เขาจะเอาไปผัดเป็นเหมือนคล้ายๆกับจับไฉ่คนจีน เม็ดมะระก็อร่อยนะ เม็ดมะระไม่ขม เขาจะกรุบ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 อีกเมนูหนึ่งอันนั้นก็อร่อยเหมือนกัน นี่ขาวๆตรงนี้เราจะเอาออกกัน เดี๋ยวจะดีจะเอาขาวๆออกให้หมดแล้วก็หั่นให้หมดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปดีกว่าว่าเราจะเอาเจ้ามะระเนี่ยค่ะ ไปทำอะไรกันต่อไปค่ะ มะระเราเสร็จเรียบร้อยค่ะ คราวนี้เราจะมาผัดกันจะดีมีเป็นน้ำมันมะกอกค่ะ หรือว่าใครจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าว น้ำมันคาโนล่าได้ตามชอบเลยค่ะ แล้วก็ตั้งไฟไว้ จะดีใช้เป็นไฟแรงเลยนะคะ คราวนี้เพราะว่าเราจะใช้เป็นการผัดค่ะ อยากจะให้หอมๆ ให้ร้อนๆก่อน คราวนี้ค่ะมาดูตัวเครื่องกันจะดีจะใส่เป็นพริกไทย ใส่รากผักชีค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะ 3 อย่าง หรือว่าเรียกว่า 3 เกลอก็ได้ ใครจะเป็นโขลกให้ละเอียดก็ได้ หรือว่าของจะดีใช้สับ เอาวันนี้ก็ใส่ลงไปได้เลย ตัวนี้ค่ะจะทำให้ ตัวซุปของเราหอม รากผักชีกระเทียมพริกไทยสับค่ะ หรือว่า3เกลอเนี่ยแหละ ผัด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  ให้เขาหอมๆ นี่ไงได้กลิ่นแล้วหอมมากเลย คราวนี้ค่ะจะดีจะใส่เต้าเจี้ยวลงไปสูตรนี้จะเป็นสูตรพิเศษมาก เพราะเราจะใส่ความเค็มจากเต้าเจี้ยวกันค่ะ นี่ผัดผัดแล้วก็ใส่ตัวมะระลงไปได้เลยค่ะ ผัดให้เขาเริ่มมีสีมีกลิ่นค่ะ แล้วก็เห็ดกันตัวเห็ดอะค่ะจะดีแช่น้ำจนเขาบานแล้ว แล้วก็บีบน้ำออกนิดนึงก่อนแล้วก็ใส่ลงไป ถ้าใครเป็นเห็ดที่ดอกใหญ่นะคะ ก็หั่นก็ได้หรือว่าใครชอบทานเห็ดแบบเข้าเนื้อสไลด์บางก็ได้ค่ะ แต่ว่าของจาดีเนี่ยชอบเป็นแบบดอกๆเลย ใส่ลงไปได้เลย ผัดให้เขากลิ่นหอมนิดนึง เนี่ยแล้วก็ดูแต่ละชิ้นกับด้านเขาค่ะ ให้แบบมีสีอ่อนๆนิดหน่อยไงให้ดูตรงนี้เขามีสีขึ้นมาแล้วจะดีต้องการแบบนี้แหละ แล้วก็ใส่เป็นซีอิ๊วขาวนิดเดียวเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้จะดีได้ความเค็มจากตัวของเต้าเจี้ยวแล้ว สูตรนี้ค่ะจะคล้ายๆกับสูตรของคนจีนที่ทำเป็นมะระตอนผัดจับไฉ่จะเป็นจับไฉ่มะระค่ะเขาจะเอาตัวมะระเนี่ยมาจี่ไฟก่อน แล้วก็ตัวเม็ดของมะระค่ะมาจี่ไฟก่อน เหมือนกันเลย แต่ว่าอันนี้เราจะเอาไปต้มด้วย จะหอมจะไม่เหมือนกับน้ำซุปมะระเมืองไทยที่เราจะต้มน้ำให้เดือดแล้วค่อยใส่ตัวมะระลงไปค่ะ นี่ค่ะให้ดูว่าสีสวยทุกชิ้นและเนี่ยเป็นแบบทองๆแล้วก็มีแบบเกรียมๆนิดนึงค่ะนี่คือสิ่งที่จะดีต้องการ คราวนี้ค่ะเราก็จะมาใส่น้ำแล้วก็ใส่ตัวผักกาดดองกันจะใส่เป็นน้ำผักกาดดองลงไปด้วยนะผักกาดดองลงไปเลย แล้วก็ผัดๆนิดหน่อยค่ะ คราวนี้ก็น้ำผักกาดดอง แล้วก็น้ำร้อนค่ะ ใครชอบน้ำเยอะน้ำน้อยก็ได้เลยนะ คราวนี้ค่ะก็แล้วแต่ชอบเลยว่าใครชอบตัวมะระเนี่ยนุ่มขนาดไหนใครชอบที่ยังเป็นแบบกรุบๆอยู่คือเขานิ่มแล้วแต่ว่ายังมีแบบนิดหน่อยหรือว่าใครชอบแบบเละนุ่มสุดเลยคราวนี้ก็ตามชอบได้เลยค่ะแล้วก็ปรุงอีกนิดหน่อยลองชิมนะคะเดือดแล้วเดี๋ยวเราชิมกันว่าอยากจะได้ความเค็มเพิ่มขึ้นไหมอยากจะได้เป็นตัวเต้าเจี้ยวเพิ่มขึ้นไหมขอใส่พริกไทยขึ้นลงไปหน่อยนะคะ เพิ่มความหอมจะได้เข้าเนื้อค่ะ จะดีใช้เป็นพริกไทยดำป่นนะคะคนพอเข้ากันเดี๋ยวเดือดแล้วก็ได้ที่แล้วมาดูกันดีกว่าค่ะว่าจะดีจะใช้เป็นแบบ นุ่มขนาดไหน ตอนนี้ค่ะจะดีเคี่ยวไปแป๊บเดียวแหละประมาณไม่ถึง10นาทีค่ะพอและได้แล้วประมาณนี้ปิดไฟก่อน ตักใส่ชามกันน่าทานมากตอนนี้ นี่ มะระยังแบบนุ่มแล้วแต่สีเขายังเขียวๆอยู่เลยอะ ปึ๊บนี่ไงตักแล้วรู้สึกถึงความนุ่ม น้ำซุปหน่อยน้ำซุปหน่อยถ้าใครชอบเค็มมากนะคะที่แบบรสชาติเค็มหน่อยก็ใส่น้ำน้อยหน่อยค่ะหรือว่าใครชอบรสชาติที่แบบเหมือนน้ำซุปจืดๆหน่อยแล้วก็ใส่น้ำเยอะหน่อยอันนี้ก็ปรุงได้ตามชอบเลยค่ะแล้วก็ช่วงนี้ฝนตกค่ะทานอะไรร้อนๆอุ่นๆน้ำๆหน่อยดีค่ะ เรียบร้อยออกมาน่าทานมากทานกับข้าวต้มก็อร่อยนะเป็นแบบมื้อเช้า นี่เรียบร้อยแล้วค่ะเมนูมะระเห็ดหอมค่ะ แล้วก็พบกับจาดีได้ใหม่นะคะทุกวันพฤหัสบดีกับเมนูสุขภาพในช่วง Healthy Delicious ค่ะวันนี้จาดีไปแล้วค่ะขอตัวไปทานมะระเห็ดหอมกันนะคะบายค่ะ
ช่วง Healthy Delicious.
bye bye ชอบท่า bye bye เชฟจาดีมาก ๆ เลยนะคะ จะบอกว่าเมนูมะระเห็ดหอมถ้วยเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเหมาะกับอากาศในวันนี้มากเลยคุณผู้ชมขานี่พอเสร็จรายการเที่ยงแล้ว คุณอาจจะไปลองทำตามก็ได้นะคะ เพราะว่าจะได้สรรพคุณมากมายอย่างมะระเนี่ยก็มีสรรพคุณในการเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ยังช่วยให้เราเจริญอาหารด้วย ส่วนเห็ดแน่นอนเราได้โปรตีนเต็มๆ แล้วก็ยังมีวิตามินแร่ธาตุต่างๆ มากมาย ก็ทำรับประทานกันได้ทั้งอร่อยและมีประโยชน์แน่นอนนะคะ เอาละค่ะ เราจะพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าใครไม่อยากอ้วนห้ามพลาดเด็ดขาดจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ